ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สบายดีกันสุขทุกคนพี่น้อง มาพี่น้องกินขนมปัง กาแฟตอนเช้ากับยายบุญ เด้อพี่น้องเด้อ เปิดได้บ่มัน เยี่ยม เยี่ยมสตรอเบอรี่บนมาตะพุ่นละ ขนมปัง กาแฟยามมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นแต่เมื่อวานนี่ ฝนตกไล่ยายบุญตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง ช่วงบ่าย บ่ายแลงบ่ายสี่โมง สี่โมงห้าโมงแลงเมื่อวานนี่พี่น้อง ฝนห้ำเที่ยงฝนมาบ้านมั้ง ปวดหัวตาบวมเบิดพี่น้องเลย โอ้ย ขนมปัง มื้อนี้สิไปได้บ่มื้อนี้สิเฮ็ดได้บ่พี่น้องว่าสมมาเป็นจั่งซี้อากาศ ฝนลิ้นเสาะๆอยู่ เขาล้างถ้วยล้างซ้ำเราจะบน ขั่วปลาดุกไว้ ฟักปลาดุก ฟักปลาดุกเราก็ขั่วไว้ว่าสิลาบ ต้มน้ำร้อนมายามมันเย็นก็เลยมากินกาแฟก่อนจังสิไปเฮ็ดใหม่จังสิไปเฮ็ดต่อ รวบข้าวตรงมีลาบปลาดุกใส่ผ้าขาวไว้ บ่ไหวพี่น้อง หูก็อื้อพ่อหู หัวก็ปวดตาก็บวม คือคนนอนบ่อิ่ม ของก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดน้ำพริกพี่น้อง รอปลาร้าสับรอปลาร้าบดอยู่ แต่น้ำพริกปลาทูอยู่บนเฮ็ดไว้แล้ว ยังมีบริการอยู่น้ำพริกปลาทู มีขายอยู่ แต่ว่าปลาร้าบองเหลืออยู่เพิ่งกี่แพ็ค ใครสิสั่งก็สั่งได้เด้อพี่น้องตอนนี้ อืม เขาเจ้ามาเอิ้นขายของให้พี่น้อง หาละเมินเขาเจ้ามาเอิ้นซื้อของหาละเมินเขาเจ้าเขาเจ้าก็มาเอิ้นขายของ แอ้ข้าวโพดพี่น้องถุงละยี่สิบบาท แอ้ข้าวโพดหรือว่า อันนั้นข้าวโพดอ่อนนี่แหละพี่น้องเนี่ยเนาะ อยู่ในห้างทางเมืองนอกก็มีแต่มันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะนี่ยี่สิบบาทก็พอกินของเพิ่นอยู่ดอก บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ อุดหนุนซอยกันไปผู้หนึ่งมีอันหนึ่งผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง บางครั้งเพิ่นก็มาเอิ้นซื้อของยายบน บางครั้งเพิ่นก็มาเอิ้นให้ยายบนซื้อของเพิ่น ธรรมดาพี่น้องเรียกเปลี่ยนกัน พอดียายบนสิต้ม กินกับอันลาบปลาดุกพอดีน่ะ ผัดกระเสียบนี่ ไปตัดโน่กับพันให้แล้วมันก็คือ มันก็คืงหน้าน่ะพี่น้อง หน้าสิบกว่าไรน่ะมันก็คืง หน้าทั้งหมดมันสิบสี่สิบห้าไรน่ะ นี่กินจังซี่แล้วมันก็บ่อยากเขาง่ายได้บัดนี้ มันก็อิ่มได้บัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็โทรมา โทรมาแม็กเซนเจอร์มา แม็กเซจมาหาไลน์มาหา เขาเจ้าอยากได้เบอร์อยากได้ที่อยู่อยากได้เบอร์อยากได้อัน ช่องทางการติดต่อที่ ที่เยบนนั่นเฮ็ดวีซ่าน่ะพี่น้อง บริษัทวีซ่า พี่บอกก็เลยแนะนำไปก็หลายผู้หลายคนล่ะพี่น้องอาจจะ ตอบซ่าแน่อย่างแน่เด้ออันญี่ปุ่นก็ ยากเนาะ ยายทักไปโดนแล้วยายคือว่าตอบแน่เพิ่นว่าลางคนก็ยาย บางบ่หนูขออันเบอร์โทรอัน เอเจนซี่แน่ รู้สึกว่าช่วงนี้คนจะ เฮ็ดวีไปเมืองนอกหลายไปหาแฟนไปนู่นนี่นั่นหลายพี่น้อง ออสเตรเลียบ่ สวีเดนบ่ ฝรั่งเศสเยอรมันบ่เสียหลายพี่น้อง เป็นไงบนคือว่าหลายว่าติเป็นหยังที่บนคือรู้ว่าติ รู้เพราะว่าอยู่บน เฮ็ดช่องเนาะ ผู้ใดอยากรู้หยังผู้ใด อยากปรึกษาหยังก็ คือ add ไลน์มาแล้วก็ add ไลน์ add เฟซมาแล้วก็ ส่งข้อความมาหรือว่าโทรมาคุยเป็นการส่วนตัวหลังไมค์จังซี่น่ะพี่น้อง ไอ้บนก็เลยรู้ ว่าเออช่วงนี้ผู้ใดสิไปไสมาจั่งไสจังซี่นะ ทุกคนเอาว่างว่างแล้วเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าเฮ็ด น้ำพริกปลาทูตุนไว้อีกรอบนี่เรายายบนว่าจะสั่งไหมกนแกะมา มาถักผ้าไว้พี่น้อง อยู่ว่างๆอยู่บ่เป็น บัดนี้พ่อใหญ่เราก็กำลังสิ เดินเรื่องเดินเรื่องหยังเดินเรื่องเอกสาร ที่เสียวยายบนไปอีกรอบ ก็บ่รู้ว่าจะตกเป็นเดือนใดอาจจะเป็น ปีใหม่หรือจะเป็นก่อนปีใหม่หรือจะเป็นหลังปีใหม่ประมาณนี้เพราะว่าเขาจะเฮ็ดวีซ่าแบบ วีซ่า long time พี่น้อง บ่ได้แบบว่า ไปไวมาไวคือเก่าคันไปไวมาไวสามเดือนครบยายบนมาครบสามเดือนยายบนยื่นได้เลย ครบสามเดือนก็ ออกวีใหม่ได้จังซี่นะ แต่นี่ถ้าเขาขอวีซ่าแบบ เป็นปีหลายปีขึ้นไปก็สิหกเดือนขึ้นไปรอนะพี่น้อง ในช่วงที่รอนี่ก็สิ เฮ็ดของขายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายคือเก่าล่ะก็ก็แก๊กๆคือเก่าล่ะพี่น้องญี่ปุ่นน่ะ อยู่ซื่อบ่เป็น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ล้างหน้าตาบวม ตาบวมหน้าบวมเพราะหยังเขาก้มเด้ เขาก้มก้มตัดอันนั้นก้มเงยก้มเงยปวดฮอดเอว ปวดเอวขึ้นมา ขึ้นมาเบิดเลย เพราะเขามานอนมันเหมือนกับว่า หนักเป็นสิบสิบกิโลเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยพี่น้อง หน้าพระท่านล่าง พ่อใหญ่เราก็ดีอยู่ดอกพ่อใหญ่เราก็ตามใจเขานะตามใจนะพี่น้องตามใจว่าเออ อยู่อยากมาเดือนใดอยู่อยากมาอยู่จักเดือนปีหนึ่งหกเดือนปีหนึ่งสองปีอหยังเราก็ว่าไปแล้วก็ถามเขา เรื่องอันนี้มันเมื่อนั้นนี่บุญหรือตู้เอาอหยังออกมาหาบุอันนี้ก็ติดออกมานำพี่น้อง หมอนฟักทองหน่อยสมัยที่กี้ญี่ปุ่นเฮ็ดขายเด่นสมัยที่กี้ญี่ปุ่นเฮ็ดขายคู่ละห้าสิบบาทพี่น้องถือคักบ่ ญี่ปุ่นเฮ็ดขายพวกอยู่โรงงาน เฮ็ดขายพวกอยู่โรงงานมันน่าฮักเด้เขาจะเอาไปใส่หน้ารถปิกอัพใส่หน้ารถเก๋งเขาจะ หมอนเงินหมอนทองคูสีทองคูสีเงินจังซี่เขาเจ้าสั่ง คู่ละห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เท่าใดก็บ่มีขายแล้วเฮ็ดบ่ไหวแล้วพี่น้องบ่เห็นหุงแล้ว อ่ะเดี๋ยวบ่สิไปเฮ็ดแนวกินต่อพี่น้องมื้อนี้มารายงานตัว ก็สิออกไปนาคือเก่าน่ะฝนเอี้ยนก่อนณตอนนี้ฝนรินพี่น้องตอนนี้ฝนรินให้ฝนเอี้ยนนี่บ่ก็สิออกไป กินข้าวกินปลาแล้วก็สิออกไป ตัดหญ้าให้มันแล้วแล้วก็สิ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเบิ่งน้ำเบิ่งในถ้ามีน้ำ ก็สิให้เขาไปฉีดยาให้เราก็สิหว่านปุ๋ยพี่น้องจ้างเขาหว่านปุ๋ย บ่จ้างบ่ได้ดอกยายบลบ่ไหวพี่น้องเฮ็ดบ่ไหว ลูกเต้าก็ ลูกก็จังซี่เนาะพ่อก็เฒ่าแล้วยายบลก็บ่มีแฮงแข็งแรงบ่ถึงแฮงบ่ถึงคือว่าล่ะพี่น้อง เราก็เลยต้องเฮ็ดไปตาม กำลังเจ้าของอันใดบ่บ่ไหวก็จ้างเขาซอยเอา คันบ่เฮ็ดคันสิปล่อยถิ่มก็บ่ได้พี่น้อง เสียดายนะเสียดายข้าวเป็นตาได้เกี่ยวอยู่คันฝนตกมาคันมีน้ำน่ะแต่ณตอนนี้มันก็กำลังรินๆอยู่ เอาเป็นว่าเนาะลงไปเรื่อยๆสักก่อนพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้ยายบลเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ